ใหม่ดาวิกาขอปกป้องตัวเองบ้างย้ำชัดไม่เคยคิดร้ายและโกหก ใหม่ดาวิกาขอออกโรงปกป้องตัวเองบ้างหลังจากเจอวิกฤตดราม่ามานานย้ำชัดเธอไม่เคยคิดร้ายและโกหกใครงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ถือว่าช่วงนี้เป็นมรสุมชีวิตเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวชื่อดังใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลโดยโพสต์ภาพถ่ายโชว์ความสวยพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมลงอินสตาแกรมส่วนตัวเดวเคพร้อมแคปชั่นพรั่งพรูความรู้สึกในใจความว่า ใหม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ใหม่ทำและให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใหม่อยากบอกคนที่รักใหม่และคนที่กำลังเฝ้าดูอยู่ โดยไม่ได้อคติว่าใหม่ไม่เคยคิดร้ายกับใครและไม่เคยโกหกค่ะที่สำคัญไม่เคยติดค้างอะไรใครทั้งนั้น ใหม่ขอปกป้องตัวเองบ้างนะคะชีวิตต้องเดินต่อค่ะใหม่เลือกที่จะทำงานที่ใหม่รัก และอยู่กับคนที่ใหม่รัก และรักใหม่สุดท้ายนี้ฝากละครรักร้ายที่จะออนแอร์วันจันทร์นี้ด้วยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะสิ่งที่ใหม่ตั้งใจทำเพื่อแฟนๆค่ะ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของสาวใหม่ได้เผยแพร่ออกไปบรรดาเพื่อนพ้องทั้งคนสนิททั้งในและนอกวงการต่างได้เข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากรวมถึงแฟนคลับเองก็ได้เข้ามารัวคอมเมนต์ให้กำลังใจพร้อมส่งอีโมจิหัวใจแทนความรักส่งตรงถึงสาวใหม่รัวๆอาทิเช่น แนะนำให้พี่ใหม่ฟ้องอะไรที่มันเกินเหตุก็ฟ้องเลยอยากเห็นคนไหว้สวยๆมาร้องโอดโอยตอนโดนใหม่สารค่ะน้องใหม่คือดาราในดวงใจค่ะการนินทามีทุกวงการในหมู่มนุษย์อย่าไปให้ค่ามันไร้สาระรักเสมอออใครที่ด่าว่าเกินเบอร์ด่าไม่หยุดอยากให้ฟ้องไปเลยค่ะเคยเจอตัวจริงน่ารัก friendly มากรักเหมือนเดิมรอชมละครนะคะ เป็นต้น